เจมี่ ล้างมือไปล้างมือล้างล้าง
ล้างมือล้างมือล้างมือ
อร่อยเจมี่
อ่าถ้าเกิดเราไปสัมผัสสารโดยตรงมันจะระคายเคืองผิวได้เนาะนักเรียน เพราะว่ามันมีไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์อยู่ ซึ่งไฮโดรเจนเปอร์ออกไซด์โดยปกติแล้วเขาจะเอามาใช้ในการล้างแผล แต่ว่าในทางการแพทย์มันความเข้มข้นแค่ ห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งการทดลองเราเราใช้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ดังนั้นมันจะมีความกัดผิวค่อนข้างสูงเนาะ ครูก็เลยไม่ให้สัมผัสโดยตรง อ่ะทีนี้นักเรียนยกถาดไปที่ซิงค์ได้เลยค่ะ เอาไปล้างนะ อย่าสัมผัสโดยตรงเนาะ เอาไปล้างเปิดน้ำผ่านเยอะๆ เดี๋ยวฟองมันจะหายเอง อ่ะเทอุปกรณ์ให้เรียบร้อย แล้วเดี๋ยวเรามาสรุปการทดลองกัน อะไรนะ ใช้ถุงแตะได้ แต่ห้ามใช้มือสัมผัสโดยตรง อ่ะ ส่วนถุงดำทิ้งถังขยะเลย อ่ะ ช่วยกันเคลียร์อุปกรณ์ กลุ่มแมสอย่าลืมเอาบีกเกอร์ไปล้างนะ
ทิ้งเลยเหรอครับ
ทิ้งเลย